สวัสดีค่ะ แพรรี่ ไพรวัลย์ ร่ายยาวเตือนสตินุ่นดำดง หลังมีคนปล่อยภาพแฉ ชาวเน็ตต่างถูกใจเห็นด้วยกับแพรรี่ ไพรวัลย์ วรรณบุตร โพสต์เตือนสติประเด็นของนุ่นดำดง หลังโดนแฉทิ้งของขวัญที่แฟนคลับให้ โดยบอกว่าเห็นเขาดราม่ากันเรื่องที่น้องนอดอดอทิ้งตุ๊กตาที่แฟนคลับให้ เท็จจริงอย่างไรไม่ทราบนะคะ ดิฉันบังเอิญได้อ่านมาจากที่เพจเพจหนึ่งที่นำภาพนี้ไปลง ถ้าเป็นเรื่องจริง ดิฉันอยากแสดงความคิดเห็น และให้แนวทางกับน้องนอดอดอนะคะ เพื่อที่ว่าน้องจะได้ยืนอยู่กลางแสงสปอตไลท์ไปนานๆ ดิฉันเข้าใจในความเป็นศิลปินค่ะ เมื่อเรามีชื่อเสียงย่อมมีคนที่รักและชื่นชอบเรา มีคนที่อยากนำสิ่งของต่างๆ มามอบให้กับเรา ทั้งนี้ก็ด้วยความที่เขาทั้งรักและเอ็นดูเราแหละค่ะ ส่วนใหญ่นะคะ แต่ที่เข้ามาด้วยความประสงค์ร้ายก็ใช่ว่าจะไม่มี และก็ด้วยความเป็นศิลปินดิฉันเข้าใจดีอีกว่า การระมัดระวังเรื่องการรับและการกินสิ่งของที่คนอื่นมอบให้เป็นสิ่งที่มองข้ามไม่ได้ค่ะ ศิลปินบางคนไม่กล้ากินหรือถูกห้ามไม่ให้กินอาหารที่แฟนคลับมอบให้ เพราะกลัวสารอันตรายที่อาจถูกใส่มากับอาหาร ศิลปินบางคนไม่กล้ารับรูปปั้นหรือตุ๊กตา เพราะกลัวเรื่องคุณไสยและการทำของ ดิฉันเข้าใจว่าศิลปินก็มีสิทธิ์ในการห่วงความปลอดภัยของตัวเองนะคะ และการแยกระหว่างคนที่ชื่นชอบกับคนที่หวังร้าย ในบางครั้งก็ทำได้ยากจริงๆ ดังนั้นทั้งเพื่อการรักษาน้ำใจของแฟนคลับที่ไม่ได้ประสงค์สิ่งอื่นนอกจากความชื่นชม เอ็นดู ทั้งเพื่อรักษาความปลอดภัยของตัวเราเองจากผู้ประสงค์ร้าย ศิลปินสามารถทั้งอธิบายหรือแม้แต่ปฏิเสธการรับสิ่งของบางอย่างจากแฟนคลับได้ค่ะ ศิลปินไม่จำเป็นต้องรับทุกอย่างจากแฟนคลับ แต่ศิลปินต้องมีวิธีการจัดการและการถนอมน้ำใจที่ดีต่อแฟนคลับทุกคนที่อยากมอบสิ่งของให้ ศิลปินบางคนเวลารับอาหารจากแฟนคลับมา ก็จะบอกกับเจ้าของอาหารก่อนเลยว่าขออนุญาตนำไปแบ่งให้คนอื่นกินด้วยนะคะ หรือถ้าเป็นสิ่งของที่ตนไม่สบายใจที่จะรับเช่น ตุ๊กตาหรือรูปปั้น ศิลปินบางคนอาจจะใช้วิธีการถ่ายรูปกับแฟนคลับที่เป็นเจ้าของลงลายเซ็นที่ตุ๊กตาหรือรูปปั้น แล้วมอบกลับคืนให้ นี่ก็เป็นการถนอมน้ำใจอย่างหนึ่ง ศิลปิน ก็คือคนที่ยืนอยู่กลางสปอตไลท์ย่อมเป็นที่จับจ้องทั้งของคนที่รักใคร่และเกลียดชัง เป็นความหวังและเป็นที่อยากเข้าหาของใครหลายๆคน คนคนเดียวจะทำตัวให้เป็นที่พอใจของคนทุกคนไม่ได้หรอกค่ะ ดังนั้นการพยายามรับมือกับสถานการณ์ต่างๆ การจัดการปัญหาให้ดี เพื่อมีช่องให้ผู้คนค่อนแคะได้น้อยที่สุดจึงสำคัญ การรู้สึกถึงการใส่ใจและการให้ความสำคัญกับแฟนคลับทุกๆคนที่เข้ามาหาอย่างเสมอกัน เป็นเรื่องไม่ควรมองข้าม ถ้าเราคิดว่าเราทำเต็มที่แล้ว แต่มันก็ยังคงไม่ดีพอสำหรับคนอื่น อันนี้ก็คงต้องปล่อยแล้วค่ะ บางเรื่องที่เราคิดว่ามันเล็กน้อยมาก อาจกลายเป็นเรื่องใหญ่ในสายตาของคนอื่นก็ได้นะคะ และจงอย่าลืมว่าในที่ที่แสงสปอตไลท์ส่องมา ผู้คนพร้อมจะหยุดมุงดูเสมอ ขอขอบคุณแหล่งข่าวที่นี่ .com ค่ะ